สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาทุกๆคนนะคะ มากราบไหว้พระเจ้าใหญ่ศรีสะแลดนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งประจำจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ วัดนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่อำเภอพุทไธสงนะคะ ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะบนบานศาลกล่าวอะไรก็แวะมาลองท้า ลองพิสูจน์กันได้เลยนะคะ อันนี้ก็ลูกลิง2ตัวนะคะโมเมนคนเหรอค่ะ เขาวัดย่ำใดนะคะ กระโดดโลดเต้นนะคะ ซึ่งลูกชายของเจ้าของคลิปเนี่ย ก็มาจาก การขอลูกชายจากวัดนี้เลยเจ้าค่ะนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็สิพาลูกพาหลานแวะมาสักการะมากราบไหว้ค่ะ ลูกชายที่ขอมาจากวัดนี้นะคะ ก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เรียนรู้เร็วเป็นเด็กเก่งเด็กฉลาดนะคะ ถือใจแม่คักจ้านะคะ อันนี้ก็คลิปพาลูกเต้าเหล่าน้อยนะคะ มาสักการะกราบไหว้บูชานะคะสำหรับไผที่นะคะ อยากมากราบมาไหว้นะคะ ก็สามารถพิมพ์คำว่า พระเจ้าใหญ่ศรีสะแลดหรือ วัดหงษ์ใหญ่ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพุทไธสงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวก็จะขึ้นข้อมูลให้นะคะ ต่อมานะคะ ก็สิพาทุกๆคนนะคะ ไปชมบรรยากาศโดยรอบกันจ้า อันนี้คือน้องปายนะคะ ลูกแม่ยิ่งก็ขอมาคือกันนะคะ แต่ว่าขอมาอีกวัดหนึ่ง เพราะว่าวัดนี้จะเป็นวัดถ้าหากอยากได้ลูกชายให้มาขอที่วัดนี้จ้ะ แต่ถ้าอยากได้ลูกผู้หญิงก็สิไปอีกวัดหนึ่งนะคะ ถ้ายังไงก็สิมี ถ้ามีเวลาก็สิมารีวิวให้ชมนะคะ สำหรับวัดนี้นะคะ ก็เป็นวัดที่แม่นะคะ หรือเจ้าของคลิปนี้ก็ นับถือ มากๆๆอีกวัดหนึ่งนะคะ เพราะเป็นวัดที่นะคะ เจ้าของคลิปเนี่ยได้เคยมาบนบานศาลกล่าวนะคะ ก็สมหวังทั้งทุกเรื่องไม่ใช่สมหวังทั้งสองเรื่องนะคะ เพราะว่าเคยไปขอสองเทียนะคะ ขอให้สอบติดข้าราชการนั่นเองค่ะ รอบที่1นะคะ ก็สอบติดข้าราชการนะคะ อยู่สระแก้วนะคะ พอรอบที่2สอบติดแล้วก็อยากย้ายกลับมาบ้านโดยการสอบย้ายนะคะ ก็สมดังใจปรารถนาค่ะ สอบย้ายกลับมาได้นั่นเองค่ะ ซึ่ง การที่ได้ย้ายกลับมานะคะ ก็ได้มาอยู่ในที่ทำงานใกล้ๆกับท่านเลยค่ะ คืออำเภอคูเมือง ซึ่งติดกับอำเภอพุทไธสงนะคะ เวลามาส่งงานส่งเอกสารก็สิเข้ามาพุทไธสงมากราบไหว้จ้า ค่ะนะคะก็สิเห็นลูกลิงน้อยแล่นไปแล่นมานะคะวันนี้พอดีเป็นวันพระนะคะเป็นวันพระก็เลยมีคนมาสักการะเกือบจะแน่นวัดนั่นเองค่ะนี่สิบอกค่ะวันนี้นะคะถูกหวยนะคะ ลูกบอก366ค่ะแต่ว่าเลขออก266ค่ะลูกชายบอกนะคะก็เลยถูกไปแค่66นะคะบ่บอกว่าถูกจักบาทเนาะแต่เสียดายเลข3ตัวนะคะลูกบอก366แต่เลขออก266นะจ๊ะ ตรงนี้ก็สิเป็นหม่องเบิ่งน้ำมนต์ทางหลังนะคะก็สิมีที่เก็บเงินเก่าเก็บเงินโบราณต่างประเทศนะคะก็จะตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะโดยเฉพาะผู้ถ่ายคลิปนั่นเองนะคะ
ไหน เฮ้ยมีเงินเก่าด้วยเห็นไหมนี่เงินเหรียญน่ะ
ใช่
เนี่ย
หัวก็เบียด หัวทุก 100 บาทมี 500 เฮ้ยมีนกด้วย
ไหนแม่ดูหน่อยแม่ดูด้วย เบาเบาจะแตก
มีนกจริงด้วย
มีเงินดอลลาร์แม่ชอบเงินดอลลาร์มากเลยอุ้ยไม่ใช่เงินดอลลาร์เงินอะไรเงินฝรั่ง สัญลักษณ์
บินในละลู นี่บินในละลู
ยังไงเงินไหลลอยที่หนูรู้จักเลยแต่ก่อนมันมีเงิน10 บาทด้วย เนี่ยมันมีเงิน10 บาทด้วยหายากแล้ว ถ้าติดไม่เป็นไร คืออะไรกระดูกแรดใหญ่
ค่ะต่อมาที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บกระดูกของแรดใหญ่นะคะซึ่งเป็นที่มาของแถบนี้นะคะ
ตำนานนะกระดูกแรด ถึงว่าทำไมเขาบอกว่าเป็น วัดศรีสะแลดไงกระดูกแรดไงกระดูกตั้งแต่กระดูกแล้วลูก
จะเป็น ที่ที่เคยมีแรดชุกชุมอยู่มากนั่นเองค่ะ ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดศรีสะแลดซึ่งทางเข้าก็จะมีแรดตัวใหญ่ๆนะคะ บ่งบอกถึงว่าถึงวัดนี้แล้วค่ะนะคะ ส่วนพระองค์ประธานหรือพระเจ้าใหญ่นะคะ ก็จะมีประวัติเกี่ยวกับการที่นะคะ อยู่ดีๆเศียรพระท่านก็โผล่ขึ้นมาเหนือดินค่ะ แล้วก็สิมีการบูรณะปฏิสังขรณ์สังขารใหม่นะคะบูรณะปฏิสังขารใหม่นะคะ ให้เป็นรูปที่สมบูรณ์สวยงาม แต่ยังคงความศักดิ์สิทธิ์ไว้นั่นเองค่ะนะคะ ศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะ ส่วนมากคนที่มาสาบานมีน้ำมีฮอดน้ำสาบานให้กินนะคะ
ปลายฟ้า
ให้ดื่มนะคะเพื่อที่จะ
มันใช่ที่ให้เล่นไหม
สาบานนะคะเกี่ยวกับการจะเลิกเจ้าชู้เลิกยานะคะ
ฮะ
หรือสาบานอะไรก็ได้ แต่คุณต้องทำให้ได้นะคะ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็สิเป็นบ้านะคะ เป็นปวงไปอีหลีเลยนะคะ ซึ่งผู้ขานี่นับถือเชื่อถืออีหลีค่ะก็สิมีการมา แก้บนนะคะ มีการมาแก้บนด้วยไข่นะคะ หรือปัจจัยที่เราอยากจะแก้บนนั่นเองค่ะ เบิ่งจากเล่มนะคะ ที่เขามาบนบานศาลกล่าวไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือเล่มที่ 1 เล่มที่ 2 นะคะ ตั้งแต่ปีไหน ปีมะโว้หรือปีไหน แต่ว่าอีกสองเล่มคนกำลังนั่งเขียนอยู่นะคะ เฮาก็บ่กล้าถ่ายเอาของเขา แต่เบิ่งจากความหนานะคะ ซึ่งการที่เราบนได้แล้วนะ ก็สิมาเปิดเบิ่งนะคะ ส่วนมากเขาสิมาบนอิหยังกันนะคะ การที่บนได้ตามสมดังใจปรารถนานะคะ เขาก็สิกาทิ้งไว้ค่ะ กาออกนะคะ ซึ่งการที่สมดังปรารถนาส่วนมากก็จะเป็นการหน้าที่การงานค่ะ การสอบบรรจุหมอ การสอบบรรจุครู การสอบบรรจุข้าราชการนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะแม่นมากนะคะ ซึ่งเจ้าของคลิปก็มีการมาบนบานศาลกล่าวเรื่องการสอบบรรจุคือกันค่ะเนาะ ทั้งน้องสาวทั้งพี่สาวนะคะ ก็มาตรงนี้หมดเลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ซึ่งการบนไว้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ปัจจัย 99 บาท พวงมาลัยไข่ไก่นะคะ หรือว่าน้ำมันนะคะ หรือว่าปัจจัย 999 บาท ประมาณนี้ค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธาบวกกับความตั้งใจเฮาเนาะ มันก็สิมีเปอร์เซ็นต์การสมหวังนั่นเองค่ะ อย่างตัวนี้ก็ขอให้นะคะ สอบติดข้าราชการครูนั่นเองค่ะ ก็สิมีหลายๆ หน้านะคะ ถ้าหากเราสมหวังแล้วเราก็มาแก้บนแล้วเราก็กากบาทออกได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่แวะมารับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยจ้า